จริงแล้วนะครับอันนี้ก็เป็นนโยบายของท่าน นายกรัฐมนตรีนะครับท่านพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาแล้วก็รัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ท่านสั่งการมาโดยตรง จากการที่ผมได้เข้าไปพบท่านนะครับว่าการที่หมูแพงมาช่วงที่ผ่านมาเนี่ยนะครับท่านได้ทำอยู่สองอย่างนะครับอย่างแรกก็คือว่าให้นับจำนวนหมูนะครับในประเทศไทยว่าหายไปเท่าไหร่นะครับแล้วอันที่สองคือให้ตรวจสต็อกนะครับ ซึ่งตรงนี้เนี่ย การตรวจสต็อกของจำนวน ห้องเย็นเนี่ยครับซึ่งตรงนี้เนี่ยท่านทาง พาณิชย์จังหวัดเป็นพาณิชย์ กระทรวงพาณิชย์เป็นผู้ดูแลอยู่นะครับเราก็สนที่กำลังนะครับตั้งแต่ต้นนะครับกับ สำนักงานตำรวจแห่งชาตินะครับโดยเฉพาะปคบแล้วก็ภูธรจังหวัดนะครับนะครับแล้วก็ กับ ทางด้านของกรมการปกครองกระทรวงมหาดไทยนะครับแล้วก็พาณิชย์จังหวัดนะครับเข้าไปเนี่ยในหลายๆจุดหลายๆที่นะครับซึ่งโดยเฉพาะอย่างยิ่งเนี่ยจังหวัดที่มีห้องเย็นเยอะๆนะครับอย่างเช่นเริ่มต้นตั้งแต่สงขลานะครับถ้าจำได้นะครับแล้วก็เรามาที่สมุทรสาครนะครับนครปฐมแล้วก็จังหวัดฉะเชิงเทราแล้วก็ชลบุรีนะครับจนบัดนี้นะครับตัวเลขอัปเดตล่าสุดนะครับ เรามี สุกรนะครับ ที่เก็บไว้ในห้องเย็นนะครับที่เรารวมแล้วทั้งหมดเนี่ยถึงยี่สิบห้าล้านกิโลกรัม นะครับก็คือ จำนวนมากนะครับซึ่งตรงนี้เนี่ยจากเราดูจากใบเคลื่อนย้ายนะครับใบเคลื่อนย้ายก็คือใบเคลื่อนย้ายสัตว์และซากสัตว์ตามพรบโรคระบาดสัตว์ สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด นะครับ บางแห่งก็ทำถูกต้องตามกฎหมายนะครับบางแห่งก็ไม่ทำถูกต้องตามกฎหมายอันนี้ก็มีคล้ากันไปนะครับทีนี้ห้องเย็นเนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยประกอบธุรกิจจริงๆเขาประกอบธุรกิจโดยสุจริตนะครับเพราะว่ารับฝากของนะครับแต่ตรงนี้เนี่ยเขาต้องชี้แจงนะครับตามกฎหมายที่เกี่ยวข้องให้ได้หมดนะครับก็คือกฎหมายของพรบโรคระบาดสัตว์กฎหมายของพาณิชย์ว่าด้วยสินค้าและบริการแล้วก็ตอนนี้มีกฎหมายโภคภัณฑ์ของมหาดไทยด้วยนะครับซึ่งตรงนี้เนี่ยต้องประกอบกันทั้งหมดนะครับซึ่งตามที่ผมดูข้อมูลทั้งหมดตั้งแต่วันที่ยี่สิบเดือนมกราคมหกห้าเนี่ยครับจนถึงปัจจุบันเนี่ยนะครับ เราตรวจมาเนี่ยนะครับก็ปรากฏว่า มีหลายๆที่ที่ ตัวเลขนะครับที่ เอามาเก็บไว้ไม่มีใบเคลื่อนย้ายนะครับแล้วก็ที่สำคัญถ้ามีใบเคลื่อนย้ายนะครับสัตว์เนี่ยครับ ปรากฏว่าเก็บไว้ในสต็อกนานมากนะครับ บางบางที่เนี่ย สี่ห้า เดือนนะครับก็ยังไม่นำออกมาคือนำออกมาเนี่ยซึ่งตรงนี้เนี่ย ท่านนายก ท่านว่า เป็นเรื่องของการที่เอาเปรียบผู้บริโภคนะครับ เพราะว่าราคาเนื้อสุกรที่ผ่านมาเนี่ยตั้งแต่ปีใหม่เป็นต้นมาเนี่ยครับก็คือขึ้นราคา จาก หนึ่งร้อยแปดสิบ หนึ่งร้อยเก้าสิบ ขึ้น สองร้อยสิบ สองร้อยยี่สิบ สองร้อยสามสิบ นะครับ ซึ่งตรงนี้เนี่ย หลังจากท่านบัญชาแล้วนะครับ ปรากฏว่าตอนนี้นะครับณขณะนี้ สุกรหน้าฟาร์มลดลง ราคาเหลือร้อยบาทต่อหนึ่งกิโล สุกรที่เขียงก็ลดลงนะครับ แล้วก็คาดว่าหลังจากนี้ก็จะลดลงอีกนะครับ ซึ่งตรงนี้เนี่ยก็ถือว่าเป็นความสำเร็จของนโยบายที่ท่านนายกรัฐมนตรีนะครับได้ท่านได้สั่งการมา โดยมีการสนธิกำลังร่วมกันนะครับ โดยเฉพาะอย่างยิ่งเนี่ยทางเจ้าหน้าที่ตำรวจปคบเนี่ยนะครับ ได้ ทุกแห่งก็เข้าไปด้วยกันตลอดครับ คืออย่างนี้ครับ เป็นเรื่องของของผมว่าเป็นเรื่องของจิตวิทยาด้วยนะ เพราะว่าในเรื่องของตรงนี้นะครับ หลังจากที่เราไปพบนะครับว่ามีการเก็บไว้ในห้องเย็นเนี่ยนะครับจำนวนมากเนี่ยครับ ก็ส่วนหนึ่งเนี่ยก็คงปล่อยออกขาย นะครับ ปล่อยออกขาย เพราะว่าตรงนั้นถูกต้องตามกฎหมายนะครับ ปล่อยออกขายตามท้องตลาด โดยเฉพาะอย่างยิ่งเนี่ยใน modern trade ซูเปอร์มาร์เก็ตนะครับ แต่ว่าในในในตลาดธรรมดานะครับ ตลาดสดหรืออะไรต่างๆ ก็คงจะเป็นเขาเรียกหมูอุ่น ก็คือหมูที่มาชำแหละที่ตรงนี้ก็เป็นอีกลูกค้าอีกอีกกลุ่มหนึ่งนะครับ ซึ่งตรงนี้ สมาคมผู้เลี้ยงสุกรแห่งชาติเนี่ยเป็นผู้ประกาศราคาสุกรทุกวันพระ นะครับ ซึ่ง จากหนึ่งร้อยสิบบาทนะครับ พระก่อนโน้ตนะครับ ลดลงมาเหลือหนึ่งร้อยสี่บาท ตอนนี้ลดลงเหลือหนึ่งร้อยนะครับ ผมว่าพระหน้าก็คงลดเหลือเก้าสิบห้านะครับ